Five Nights at Freddy's Doom เฮ้ยมึงเปิดเสียงอย่างน้อยต้องห้าขีดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโกโจก็มากับเรานะเว้ยกลัวทำไมวะเฮ้ย
กลัวอะไรไอ้เออ
เออเรา
กลัว
โกโจ
มีเรามี
อะไรวะ
ก็อยู่
โกโจอยู่กับเรานะเว้ยเราจะกลัวไอ้พวก animatronic ไปทำไมวะเฮีย
เดี๋ยวมีโทนิกัดขาดครึ่งเลย
มันจะให้ไฟฉายมาทำไมในเมื่อบ้านจะสว่างขนาดนี้วะ
เราต้องเปิดประตูไว้ทุกห้องเลยปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าผ่าโคตรดังเฮีย
อุ้ยเหี้ยโคตร
เออ
เฮ้ยกูอยู่หลังบ้านกูอยู่หลังบ้านอ๋อนี่ไงตรงสปริงอะไรเนี่ยอุ้ยโอ้โหดูถ่านดิเหี้ยมึงดูถ่านกิ้งดิ
ดังอ่ะ
<laughs> ถ่านกิ้งเต็มเลย
โอ้
ถ่านไปกิ้งเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยกูตายเอ้าอะไรอ่ะเฮ้ยกูมึงเลิกเกมอะไรอ่ะ
เอาพวกมึงไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้พี่นายเดินเข้าไปไอ้เหี้ยสุกตาแม่งเดิน
ไอ้วิมมันหายไปไหนวะเฮ้ยวิมมึงมาอยู่ตรงศพกูระวังตรงข้างหลังวิมข้างหลังมาแล้ว ไปก่อนละเออวิมเออตายเหมือนกูเลยเออตายเหมือนกูเลย
เอ๊ะ
สัตว์กู
เออ
เอ๊ะเสียงเดินมาแล้วพี่
ไม่รู้ไง กูรู้ว่าแบบจะเป็นตัวใหญ่ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งพังประตูก็มาเลยเฮีย ไหนดูผู้เก่งที่สุดของกูหน่อยเนี่ย วิ่งนอกบ้านเลย เฮ้ย
เฮ้ยมีหมอก
อาพิกกี้มาดิ ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวเดียวเก็บไปสามคนแล้วด้วย
เรียบร้อยอย่าชะตากรรมเดียวกัน
ไอ้หนึ่งมันยังไม่ลาดเลย
เมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับเริ่มใหม่เลยอยู่อยู่ในห้องกันเงียบๆอยู่ในห้องกันเงียบๆน่าจะไม่มีอะไรละ
เว้ย ไม่ปิดประตูอยู่เงียบๆหน่อย
เอ้ยแล้วมันปิดไม่ได้อะทำไมนี้ปิดไม่ได้
เออไม่เป็นไปได้
เอาเอา
เอาปิดได้ละ
กูได้เสียงขวา
อยู่ก็ได้
ไหนมีเหรอ
เดี๋ยว
มีจริงเปล่าโม้เปล่าเราอ่ะโอ้มึง
เหมือนได้เสียงเลย
เอากู
หลอนมะเนี่ยหลอนไปเองมะเนี่ย
กูปรับ กูปรับสามขีดแล้วนะ
นี่อะไรอ่ะ
โอ้หลอนไปเองมะเนี่ยวิม
มาดิโบ
กูรอฟังเลย
มึงดูมึงดูข้างหลังก็ดิวิมถ้ามันโผล่ตรงหน้าต่างอะ
กูว่าคอกูหาย กูโดนกูโดนบีบ
เดี๋ยวกูอยู่นะเอ้ยเดี๋ยวกูอยู่เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออขวาขวาขวา
เฮ้ยยังโคตรไวโคตรไวเฮ้ยกูโดนอ่าเชี่ยไวจังวะเฮ้ยโกโจนายมุดวิดีโอ
อยู่ข้างหน้าเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมามามาวิ่ง
เฮ้ยเออเออดาวเรียบร้อยจับคนช้าหนึ่งลายโอ้โหกระเด็นเลยไอ้เหี้ยแม่งกระเด็นเลย
ไอ้สัตว์
ไอ้บิ๊กเฮ้ยไอ้บิ๊กเจอว่ะเฮ้ยมันวิ่งไหนวิมเมีย
เย้
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไปไอ้บิ๊กไม่ต้องอย่าเข้าไปดิบิ๊กออกไป
ไอ้บิ๊กมันอยู่ในห้องไอ้บิ๊กมันอยู่ตรงกลาง
ไอ้บิ๊กจะไปดูทำไมเรา
มันอยู่ในห้องวิ่งอยู่ในห้องวิ่ง
ไอ้บิ๊กกูไอ้บิ๊กมึงมึงมึงจะไม่หนีหน่อยเหรอมึงจะรับชะตากรรมเลยเลยโดนต่อยแรงไปหัวม่วงเลย
เย้ เฮ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
ไอ้ ไอ้
ตรงไปเบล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 
ไอ้จู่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 ยิ้ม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 จู่จู่จู่
ตรงไปเบล
ไอ้เจ้ามันหวานมันใจแล้วมันใจแล้ว
กลับมาแล้ว
มันใจแล้ว มันยังไม่เห็นเราเหรอไอ้เราอยู่ในมุมเราไม่เห็น
ใช่มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
มันยังไม่เห็น
มันเล็งมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเลยแล้วมันเลยแล้วไปแล้วไปแล้วไปกูไปกูไปกู
ไปเถอะไปเถอะมันเล็งแล้ว
เมื่อกี้มันต่อยทะลุ infinity โกโจอ่ะเฮีย เฮ้ยถ้ากูอยู่ตรงนี้มันโอ้ยเฮียตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้นอนเลยเราเราลองเราลองเล่นแบบ
ใช่มันมีตัวข้างนอกไหนใช่
FNAF สี่ไปเลยอยู่ในห้องเอออยู่ในห้องอยู่ในห้อง
เออลองไหมเออลองไหมลอง
เอาไปเตา ไปเตา เฮ้ยมึงดูอะไรมึงไม่ไปช่วยคนอื่นเลยนอนอย่างเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามาแล้ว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 
มาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
ซ้ายซ้ายซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว
ไปซ้ายมาเตรียมตัวเปิด flashlight
ลองลองฉายไฟฉายใส่มันไหม
ปิดไว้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 
เหี้ยเสียงใกล้มากเลยว่ะ
มาละห้องนี้
เฮ้ยมึง เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยตาบอดโอ้ยโอ้ยหายไปแล้วหายวะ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 เหี้ยแบตไฟฉายเหลือเจ็ดแล้วอะ
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย กูกูกูไฟฉายหมดแล้ว
เดินเดินไปดีกว่าไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันเลยไป
มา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 
ไปไปเก็บถ่านไฟฉาย
จะได้ลองเปิดอัดด้วย
ตามมาตามมา เหี้ยโอ้ยเหี้ยแมงตัวพลัชชี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูดิถ่านวันนี้ไงเก็บถ่านอุ้ยเต็มละกูเต็มละกูไปแล้วกูเต็มละกูรีบกลับละ
ไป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 
ไปไปไปกูรอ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 เก็บเก็บกันครบยัง
รอรอรอ
ได้กันครบยัง
ไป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 เก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เรา
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่จ้ากู
ไอ้บิว
โอ้แตก
กระเด็นเลย กลับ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 
แม่งโผล่มาอีก
เปิดได้ไหมเมื่อกี้เราตอน
ไอ้ตรงนี้ต้องรีบชิก้ามันอยู่ตรงนี้ชิก้ามันอยู่ตรงนี้เฮ้ยอย่าบอดไอ้
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยฉายสั่นแล้วฉายสั่นแล้วไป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 รีบไปรีบไปถ้าเกิดแค่ฉายไฟฉายมันหายไปงี้เราก็ชิวๆแล้ววิมไม่ยากแล้วชิวๆแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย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 รอดแล้ว
มาแล้ว
อืมสว่างดี ฟิจ้าเตรียมฟิจ้าฟิจ้าท่าเตรียม เดี๋ยวกูดูหลังเตียงให้เผื่อมันเกิดอะไร หรือตรงกลาง
ถ้าเตรียม ฟู
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยถ้ามันโดนถ้ามันแอนิเมชันแล้วมึงกดปิดเลย
ถ้ามันชะงักก็ประหยัด
มาอีกตัวมาอีกตัว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ซ้ายมาอีกตัวฟิจ้าท่าเตรียม
ไม่น่าเตรียม
ฟิจ้าท่าเตรียม
มาอีกแล้ว
มาอีกตัวมาอีกตัว ปิดปิดปิดเลยปิดเลย
สู้
ยี่สิบหก
แบบกูเสียวที่สุดละกูอยู่ตรงกลางเนี่ย
โอเคโอเคโอเค มันการล่ามึงก็เปิดใส่เลย
นี่ไงรอดูนี่ไง
เราเฝ้ามันไปเลย ว่ามันน่าจะให้เวลาเราฉายแหละมันไม่น่าจะแบบกลายปุ๊บวิ่งปั๊บหรอกไอ้วิมอย่าสั่นดิวิมอย่าสั่นดิวิมมองดีๆวิมมองดีๆอย่าอย่าสั่นดิวิมอย่าสั่นดิ
กูจ้องมันอยู่กูจ้องมันอยู่เลยกูแบบตาจ้องตาเลยอ่ะ
มึงมึงมองมึงมึง
มันมีตาเดียวกูมีสองตากูมาจ้องเลยอ่ะ
มึง มึงมึงมองเข้ามาในในตามันทั้งสองตาเลยปะ
เออเฮียกูจ้องอยู่เนี่ย
มองเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอาวิมไปเลยกูฉายแล้วกูฉายไปแล้วแต่มันเอาวิมไปแล้วไอ้วิมตื่นก่อนวิมตื่นก่อนไอ้วิม
ไอ้สัสเลย เฮียแม่งเอากูเลย
พี่จ้ามึงอ่านขันเหี้ยอะไรผมกู
แม่ตีหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเสียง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 
ซ้าย
ไอ้จ้าเดี๋ยวมึงยิงเดี๋ยวมึงยิง
มาละ
กูน่าจะหมดละ
ข้างๆมีฟิว
เออเดี๋ยวมึงยิงรอบนี้เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางตรงกลางไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันเอาฟิจ้าไปก่อน
โอ้มาเร็วมาก
ไอ้ฟ็อกซี่เกิดพอดี
ไอ้เหี้ยมันเอาฟิจ้าไปก่อน
เกิดเร็วจริง
กูยิงมึงด้วยอ่ะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งไปซ้ายมาซ้ายมา
เฮ้ยเฮ้ยไฟฉายหมดไฟฉายกูหมดไฟฉายกูหมด
ตัว ตัว
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ไม่ไม่มันยังไม่เดินเข้ามามันยังไม่ถึงยังไม่เดินเข้ามามันเลยไม่โดนยิง
ยัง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  รอรอมาเลงรอมาเลงมันมันมันยังมองไม่เห็น
ไอ้เบ๊กมึงเปิดไปเยอะอยู่เมื่อกี้มึงเหลือเท่าไหร่แล้ววะ
อ๋อ ผมเอง
เฮ้ยเยี่ยมมาอีกตัว
สู้ หมดแล้วหมดแล้ว
กูว่าต้องต้องออกแล้วว่ะต้องออกไปเอาถ่านแล้ว
ต้องไปต้องไปแล้วอ่ะต้องไปแล้ว
หมดแล้วยิงยิง
ไอ้เบ๊กมึงเดินไปใกล้ๆมาแล้วฉายใส่มันดิเฮ้ยนั่นน่ะมาฉายฉายเลยฉายเลยไปไปไปเราต้อง
วิวิมีของว่าวิมีของว่า
หมด
รีบไปแล้ว
ไป
ไปไป
ต้องรีบไปแล้ว
ไปรีบไปต้องรีบไป
ไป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 
เราต้องรีบไปเอาแล้ว เราต้องรีบไปเอาแล้วเออนาฬิกามันรัวมากเลย
เฮ้ยทำไมนาฬิกามันดันลวงกันวะ
จุกจุกมองซ้ายมองขวาไม่มีใครเห็นรีบเอารีบเอาเอาแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่อย่าอย่าจับกู
ไอ้โคตรลึกเลยของกูโคตรลึกเลยเย้
กูรอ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 เอ้ยมันตายเอาตายคู่
ไม่รอดแล้ว
โอ้โหจะลึกนะมันที่โคตรลึกอ่ะ
เลย
ว้า
เอาตายคู่เลยเหี้ยตายคู่เลย
ไอ้ไม่ไม่ใช่ก้อนลึกๆว่ะไอ้
ตายคู่เลยกูกลับบ้านแล้วกูกลับละกูไม่รู้เฮ้ยเหี้ยมึงทำอะไรอย่าอย่า
เอาละนาย
ออกซี่อยู่เปล่าออกซี่เฮ้ยไม่มีนา
ฟ็อกซี่เป็นตุ๊กตาอยู่ ด้านขวานาย
โอ้ยอย่า ฟ็อกซี่อย่านะเราเพื่อนกันนะฟ็อกซี่เราเพื่อนกันนะถ้ากูตายคลิปนี้จะต้องจบไปด้วยเนี่ยมันไม่ตีกูละเชื่อกูวิมเชื่อกู
จริงๆมันอยากให้มึงเล่นต่อไง
แต่ฟ็อกซี่มามึงต้องจู๊กันดิประเด็นอะ
เออ
มันต้องจู๊กันเนี่ยเราต้องคอยวิ่งเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยหายไปเลยหายไปเลย
แล้วแบตเราเท่าไหร่พี่
สี่แปด สี่สิบแปด
คือต้องวิ่งไปเอาอีกนะ
แย่ละแย่แล้ว
ดูเวลา ตีสี่แล้วนาย
แล้ว
แย่ละต้องรีบไปเอาแล้วต้องรีบไปเอาแล้ว เออแย่แล้วเฮ้ยอย่าชิกะ
แล้วพี่แบตเลยแต่ก้อนลึกๆเลยอะ
เฮ้ยดูกูดู เฮีย ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย เดินแดกเลยโอ้โหเดินแดกก็ตายแล้วจบคลิปแม่ง